สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่
Watch My Channel
Watch My Channel
วันนี้กลับมาอีกครั้งกับช่วง
ไม่ใช่ติ่งเช็คอินได้เปล่า
ไม่ใช่ติ่งเช็คอินได้เปล่า อ้อมเธอกล้ามาก
กล้าที่จะพูดชื่อนี้ออกไปนะทุกคน
มาถึงพวกเราด้วย กล้ามาก
กล้ามากทุกคน
กล้ามาก
ด้วยความคิดถึง EXO มากมากๆอีกแล้วนะคะทุกคนก็เลยมึงขอทำหน่อยละกัน
ได้
อืม
เพราะจริงๆแล้วเราอ่ะไม่ได้ทำเพลงนี้ในช่องเลย
ยังไม่เคยเลย
ยังไม่เคยเลย
ยังไม่เคยทำเลยแต่จะทำทั้งทีนะคะทุกคนไปทำที่มันเป็น perf ดีกว่า
อืม
ทุกคนจะได้รู้ว่ามันแตกแตนมากแค่ไหนนะคะ เราเลือกมาว่าสองเพลงด้วยกันเนาะนั่นก็คือ Love Shot
Love Shot
ช็อต
กับ Tempo
กับ Tempo
ซึ่งเอาจริงเป็นเพลงสองเพลงที่เราชอบมากเลยเต้ยก็
จริง
จริง
ฟังบ่อยมากคือรถเต้ยก็คือได้ฟังตลอดเพราะเต้ยโดนน้องใครตกนั่นเองนะคะ
เราก็เคยฟังเหมือนกัน
ใช่ ตอนนี้ก็โดนคยองซูด้วยค่ะ
เดี๋ยวไปดูกันอันนี้มันเป็น live performance นะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าจะเป็นยังไงนะคะ
ใช่ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลย
ไปดูกันเล ย นะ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 
โอ้ เสียงพี่แบ๊ก
พี่แบงค์กำลังจะเข้ากรมแล้ว ไม่แน่ใจว่าคลิปลงคือจะเข้าไปยังนะคะทุกคน
อ๋อ
วุ้ย
อู้
โอ๊
โอ้ยพี่เฉิน
ย คิดถึงอะจงแด
โอ้
ใจเรามันจะไม่ไหวอ่ะอ้อม
แปลว่าอันนี้อาจจะไม่ค่อยนานปะหรือว่านานแล้วนะจริงๆจริงๆตอนนี้อยู่ออกมาจากกรมแล้วเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ซูโฮออกมาแล้ว
โอ้
ชอบมาก
เท่มาก เท่มาก inner อะ inner ใครอ่ะ
จริงแต่งตัวมิดชิดนะแต่แบบเซ็กซี่มาก
โอ้ยซูโฮ
โอ้
น่ารักเออน่ารัก
เสียงพี่แบ็คคือแบบ โอ้โห
ชานยอน I miss you
อยู่ในกรมยังหล่อเลยอะ
ใช
จริง
่
ชอบมากที่เขาทำท่า EXO ด้วย It's a love shot โอ้
โอ้โอ้
มันเป็นท่าที่เหนื่อยมากนะทุกคนเพราะว่ามันใช้ร่างกายแบบ
จริง ดูเหมือนไม่ได้เคลื่อนเยอะแต่คือแบบเหนื่อย
โอ๊ย
โอ้โห
เซฮอน
คิดเผื่ออีไว้ไปแล้วค่ะ
โอ้
หล่อหล่ออะไรขนาดนั้น
โอ๊ย วู้
โอ้โห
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 โอ๊ยใคร
เล่นหูเล่นตามาก
จงอินเซฮุนคือโตเติบโตมาอย่างดีมากๆอ่ะ
ไหวไหมอ่ะ
ไม่ไหว
อย่ายิ้มโอ๊ย
โอ้ย TEMPO
เจมโป
โอ๊ ยกูตายแน่
ฉันชอบเพลงนี้มากทั้งสองเพลงเลย
จริง จริงจริง
Don't mess up my tempo
เต้นมันอะในคอนเสิร์ตเงี้ย
อืมโอ้ย
ไม่ว่าเขาจะอยู่กันกี่คนเขาก็ยังทำเพิร์ฟได้เป็นอย่างดีนะคะทุกคน
จริงโห
เท่จังเลยอ่ะ
ขายาวมาก
จริง <laughs>
เห็นตั้งแต่เรียนอยู่สภามั้งทำยังไงดี
น่ารักเท่มากๆอ่ะ อ้าว
แบคยอนน่ารักอ่ะ
น่ารักเนาะ อยากหยุ่มแก้มเหมือนกัน
แฮชานยอนทำผมแบบนี้มากๆมากๆแบบมากๆจริงๆ
โอ้ ดูเข้ากับเขามาก
ดูเพลินมากเลยอ่ะ
อ้ายเซวุน
โอ้ยใครอ่ะ
อย่ามายิ้มแบบนี้
ๆดีมาก
โอ้ยหายใจไม่ออกเลย
โอ้ คันหัวมาก
สนุกมากอ่ะ
ดูแล้วแบบจะร้องไห้นะคะทุกคน
จริง
เท่าที่ดูมันน่าจะเป็นช่วงแกปที่ซิ่วหมินและดีโออยู่ในกรมทุกคน
เออ
ใช่
เพราะ
ใช่
ใช่
ว่า
ไม่อยู่
แกงนี้เหลือกันหกคนเนาะ
อืม
ใช่ น่าจะเป็นแบบนั้นนะคะทุกคน นี่คืออยากทำก็เลยสุ่มแล้วก็
อืม ใช
search search ปุ๊บก็เลยทำ
่ แล้วเรา
อ่ะใช่
ทำเลย
รู้สึกว่าเป็นแบบอย่างเพลง LOVESHOT เรารู้สึกว่ามันเหมาะกับการ performance มากเลย
ใช่
จริง
ขึ้น performance แล้วเป็นการเต้นที่
โอ้ย
เซ็กซี่อ่ะ
เราจะอยู่ยังไงอะกับเพลง
เออคือ
อืมจริง
เนี้ย
คือเขาแต่งตัวกัน
จะอยู่ยังไงอ่ะ
ไม่ได้เห็นอะไรใดๆทั้งนั้นอะนะทุกคน
แต่งตัวเท่มากอะ
ใช่แต่ว่ามันมีความ
inner
inner
เออมันมาจากข้างในถ่ายทอดออกมาทางจากท่าเต้นตางๆแล้วแบบ
ข้างใน ใช่่
เออมันดีมากแล้วมันเหมาะกับการ performance ดูแล้วมันสนุกดูแล้วมันแบบ
อืม
ยังไงอะได้อะไรบางอย่างอะเราเห็น
ดูแล้วมันแบบอิ่มเอมหัวใจหัวใจได้สูบฉีดเหมือนหัวใจกลับมาทำงานอีกครั้งหนึ่งอะทุกคน
เออ ดูแล้วกลั้นนิดๆอย่างเงี้ย
ดีใจจุงที่เพื่อนชอบนะคะ
จริง
เออ
จริงๆมันเป็นอีกสองเพลงจริงๆมันเป็นสองเพลงที่เราชอบกันมากเนาะ
ใช
จริง
เราก็มอ่งหน้ากันตลอดว่ามึงทำไมเราไม่ทำลงช่องวะเพลงพวกเนี้ย
จริงคือช่องเราอะยังไม่เคยมี LOVESHOT
ใช
จ่ริง
ไม่มี LOVESHOT กับ TEMPO เลยแบบเลยจริงๆ
TEMPO เลย
เป็นสองเพลงที่เหมาะกับการ
ทุกคน
performance จริงๆเพราะมันสนุกอ่ะเออจังหวะดนตรีต่างๆ
ใช่ มันสนุก และมันก็มีความเป็น EXO สูงมากมาก
อืม
และ TEMPO ก็คือ สนุกสนานแตกแตนแล้วรู้สึกว่าเป็น
จริง
สดใสหนึ่ง
เป็นท่าที่เต้นยากนะ
อืม
ยากมาก
แต่เขาเอาแต่ว่า EXO เอาอยู่มาก
อืม
ใช่ แล้วมันเป็นเพลงที่ดังขึ้นหิ้งของ EXO ทำให้น้องๆหลายวงได้เอาไป
อืม
cover ได้เอาไปทำอะไรอย่างเงี้ย
อืม
จริง
จริง
มันแบบเออมันเป็นเพลงดังเนาะ
อืม
ดีใจมากเลยที่ได้กลับมาทำนะคะ แล้วก็เรารู้สึกว่า EXO ไม่ว่าจะอยู่กันกี่คนนะเขาสามารถยังยัง perform ออกมาได้เป็นอย่างดีเสมอเลย
ยังคง EXO ก็ยังคงเป็น EXO
ใช่พ่อก็คือพ่อแม่ก็คือแบบว่ายังทำหน้าที่ของตัวเองได้เป็นอย่างดี
ใช่ อืม
แล้วมันไม่เคย
อืม
drop เลย เลยจริงๆอะทุกคนดีใจมากเลยที่ได้มาทำนะคะ ด้วยความรักเต็มเปี่ยมนี้เนาะ
เนาะดูกี่ดูกี่ครั้งก็ตื่นตาตื่นใจ
จริง ใช
จริ
่
ไม่ว่าจะเป็น
ง
stage นู้น stage นี้ไม่
แต่เพลง
จริง
ว่าฟังกี่ครั้งก็แบบว่าว้าวซ่าตลอด
อะไรก็แล้วแต่
ดูแล้วอยากไปคอนเสิร์ต
อืม จริง
ใช
จริงจัง
จะมี่กันกี่คนก็ดีเสมออะ
จริงอืม
ดีใจที่ยังได้มาทำงานเก่าๆของ EXO อยู่นะคะ แล้วก็ถ้ามีงานใหม่ๆ เราทำแน่ๆนะคะทุกคนตามกันได้เลย แล้วก็จริงๆเรา EXO เองเราทำหลายๆเพลง
อ่ามี playlist
อืม
มากๆ มี playlist ไปตามดูกันได้นะ
อยู่
ใครที่หลงมาดูคลิปนี้คลิปแรกแล้วก็คิดถึงเหมือนกันนะคะ เรามี playlist ของ EXO ไปตามดูกันได้เลยทำหลายเพลงมากๆ
ได้เลย
แล้วก็แตกไปอย่างนี้ทุกคลิปนะคะ เพราะว่ารักมากนะจ๊ะทุกคน
ถูกต้องแล้วครับผม
ไว้มีโอกาสก็เดี๋ยวจะชวนเพื่อนๆมาทำอีกนะคะ
ได้เลย
พร้อมมาก เพราะว่าตอนนี้ก็รักมากแล้วเช่น
ใช่เพราะจริงๆ
ชอบ
กัน
ก็มีอีกหลายเพลงของ
มาก
EXO ที่เป็นตำนานที่ยังไม่ได้มีโอกาสทำเลย
อืม
เพลงช้าๆอะไรเงี้ยก็ปังปุริเย่หลายเพลงมาก
เยอะมากใช่ ถูกต้อง ไว้มีโอกาสเดี๋ยวมาทำกันแน่นอนนะคะ ฝากไว้ด้วยสุดท้ายนี้นะคะ ก่อนจากกันก็อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์ค่ะ
กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้ด้วยค่ะ
แล้วเรายังมีอีก สาม ช่องทางให้ต่อกันนะครับ ทั้งทาง Facebook Twitter Instagram ชื่อ Watch My Channel ตรงนี้เลยจ้า
Watch My Channel
สำหรับวันนี้พวกเราทั้ง สาม คนขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย